RetireyoungRetireRich เกษียณเร็วเกษียณรวยก่อน สามสิบ วันนี้ เราจะมาพูดถึงจำนวนเงินที่ทุกคนต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเกษียณนั่นเองค่ะ
RetireyoungRetireRich เกษียณเร็ว เกษียณรวย ก่อน สามสิบ
หลายคนนะคะก็จะมีคำถามนะคะว่าในวันที่เราเกษียณเนี่ยเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ดีล่ะ มาเลยค่ะ มาเริ่มต้นคำนวณกัน เริ่มต้นนะคะ ให้ใส่อายุวันนี้เข้าไปค่ะ ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันสมมุติว่า นะคะอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ในวันที่เกษียณต้องการเกษียณอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าต้องการเกษียณอยู่ที่ หกสิบ ปี แปลว่าแก็บช่วงระยะระหว่าง หกสิบ ถึง ยี่สิบ คือ สี่สิบ ปีถูกไหมคะ ในช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่ล่ะ มาดูกัน ให้ทุกคนนะคะถามกับตัวเองก่อนเลยค่ะ วันที่เราเกษียณเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่ที่จะใช้ในแต่ละเดือน สมมุติว่าใช้เงินเดือนละ ห้าหมื่น หูห้าหมื่นเลยเหรอ เผื่อว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัว ต้องเลี้ยงทั้งพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอ่ะอ่ะตัวเลขประมาณนี้ก่อนละกันนะคะ ใน ห้าหมื่น บาทเนี่ยใช้ทั้งปีจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาท ใน หกแสน บาทตรงนี้นะคะ ให้เราตีไปในค่ะว่าในอนาคต เพราะว่าเงิน หกแสน บาทในปัจจุบันจะไม่เท่ากับเงินในอนาคตนะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของเงินเฟ้อ สังเกตไหมคะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยอย่างยกตัวอย่างก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนเนี่ยอาจจะชามละไม่กี่สิบบาท ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องไป ห้าสิบ แล้ว เช่นเดียวกันเราต้องมาดูค่ะว่าเงิน ห้าหมื่น บาทตรงนี้ ในอนาคตนั้นจะเป็นเงินเท่าไหร่ ถ้าในรูปแบบปีนะคะ ก็จะต้องเอาตัว หกแสน บาทนี้นะคะ ไปคูณกับเงินเฟ้อค่ะ ซึ่งเงินเฟ้อเมืองไทยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยกกำลังด้วยนะคะ ที่จำนวนปี ซึ่งจำนวนปีในที่นี้ก็คือ สี่สิบ ปี เราจะทราบเลยค่ะว่า เงินที่เราตั้งใจจะใช้ในแต่ละเดือนเนี่ย ในช่วงเวลา สามสิบ ปีข้างหน้านะคะ มันจะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ ตัวเลขตรงนี้นะคะ คือเงินที่เราต้องเตรียมไว้และที่จะต้องใช้ในแต่ละเดือน แต่เราจะใช้โดยที่ได้มาจากการลงทุนนั่นเองค่ะ เพราะเราจะเกษียณเนาะ แปลว่าเราจะไม่ได้ทำงานแล้ว เราจะต้องมีเงินก้อนเพื่อไปลงทุนเพื่อให้ได้เงินก้อนนี้กลับมานั่นเอง เงินลงทุนเท่าไหร่ล่ะ เราก็ต้องมาดูผลตอบแทนค่ะ สมมุติว่าเราต้องการสร้างผลตอบแทนในสองรูปแบบ แล้วมาเปรียบเทียบกัน แบบแรกนะคะ ถ้าสร้างผลตอบแทนได้แค่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าต้องเอา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น หารด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าในวันที่คุณพร้อมเกษียณเนี่ยคุณต้องมีเงินทั้งหมด ยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ ไปลองหารกันดูเนาะ หรืออีกออปชันหนึ่ง ถ้าสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าไปในระดับที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าไปลงทุนจำนองขายฝากเนาะ ได้ผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะใช้เงินเก็บนะคะ เพื่อการลงทุนนั้นเพียงแค่ประมาณ เก้าจุดหก ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่าเงินก้อนที่เราจะต้องมีในวันที่เราเกษียณก็จะยิ่งน้อยลงนั่นเอง และนี่นะคะก็จะเป็นตัวเลขตั้งต้นที่ให้ทุกคนนะคะ เก็บเอาไว้เพื่อที่จะได้เป็นเป้าหมายในการที่เราจะได้มีเงินเก็บสำหรับสร้างผลตอบแทนเพื่อเราวันที่เราเกษียณค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะวันละคลิปเพื่อชีวิตอิสระ